สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันผ่านหน้าจออีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีคนติดโควิดเยอะมาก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 กว่าเดิมเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียนที่บ้านไปก่อนนะคะ แล้วสัปดาห์นี้นะคะครูเจนก็พาเด็กๆออกมาเที่ยวข้างนอก เด็กๆลองดูข้างหลังค่ะ ทายสิคะว่าที่นี่คือที่ไหน สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน่วยฤดูฝนใช่ไหมคะ ครูเจนบอกแล้วว่าเวลาที่ฝนตกลงมา ชาวนาจะดีใจมากๆเลย เพราะว่าน้ำฝนที่ตกลงมาจะทำให้ต้นข้าวเจริญเติบโตนะคะ และข้างหลังที่เด็กๆเห็นเนี่ย ต้นสีเขียวๆนี้ก็คือต้นข้าวนั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้ววันนี้ครูเจนพาเด็กๆมาดูทุ่งนาค่ะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันเรื่องข้าวค่ะ ข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยทุกๆคนเลยนะคะ เด็กๆทานข้าวอยู่ทุกวันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนเรื่องข้าวกัน เด็กๆไปฟังเพลงข้าวกันก่อนเลยค่ะ
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมายข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมีข้าวมีหลายพันธุ์ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวขาวข้าวเปลือกข้าวเจ้าข้าวขาวชั้นดีข้าวกล้องของไทยข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
ค่ะ เราก็กลับเข้ามาที่บ้านกันแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เด็กๆได้ฟังเพลงข้าวไปแล้วใช่ไหมคะ ในเพลงจะบอกเราถึงข้าวหลายๆชนิดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าคุณครูเนี่ยมีข้าวอยู่หลายแบบมากๆเลย มีหลายชนิดด้วยนะคะ เด็กๆสามารถนำข้าวที่คุณครูใส่ไปในแฟ้มการบ้านนะคะ เอาออกมาดูประกอบกัน เอามาจับ เอามาสัมผัสนะคะ ดมก็ได้นะคะ ลองดูว่าข้าวแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักข้าวแต่ละชนิดกันเลยค่ะ มูลนิธิข้าวไทยแบ่งข้าวออกเป็น 4 ชนิดได้แก่ 1. ข้าวหอมมะลิ มีลักษณะเรียวยาว กลิ่นหอมคล้ายใบเตย นิยมนำมาหุงรับประทานกันอย่างแพร่หลาย 2. ข้าวเหนียว มีลักษณะเรียวยาว มีสีขาวขุ่น เมื่อหุงสุกแล้วก็จะเกาะติดกันมีลักษณะคล้ายกาวนั่นเอง 3. ข้าวขาว มีลักษณะเรียวยาว มีเม็ดสีขาวขุ่น เมื่อหุงสุกแล้วจะค่อนข้างร่วนและเม็ดสวยงาม 4. ข้าวเพื่อสุขภาพ คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี จะให้กากใยและสารอาหารมากมายแก่ร่างกายของเรา เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองค่ะ เมื่อชาวนาปลูกข้าวจนต้นข้าวเจริญเติบโต ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้จะเรียกว่าข้าวเปลือก เมื่อนำมาสีจะได้ข้าวสาร และเมื่อนำมาหุงต้มเป็นอาหารจะเรียกว่าข้าวสุกพร้อมรับประทานนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆก็ได้รู้จักชนิดของข้าวกันไปแล้วนะคะ จากที่เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์เด็กๆจำได้ไหมคะ ข้าวเป็นอาหารหมู่ที่เท่าไหร่นะ ข้าวเป็นอาหารหมู่ที่ 2 นั่นเองค่ะ หมู่ที่ 2 คือข้าวแป้งเผือกและมันนะคะ ให้พลังงานกับร่างกาย เด็กๆจำเป็นต้องรับประทานข้าวเพื่อให้ร่างกายนั้นเจริญเติบโตแล้วก็มีพลังที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลย นอกจากจะให้พลังงานแล้วก็ยังมีวิตามินด้วยนะคะ โดยเฉพาะข้าวที่เป็น ข้าวเพื่อสุขภาพนะคะ อย่างเช่นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็จะมีวิตามินมากเป็นพิเศษนะคะ ช่วยบำรุงผิว บำรุงเล็บ บำรุงผมกับเราได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักชนิดของข้าวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาฟังการบ้านกันค่ะ วันนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะมารับใบงานเล่มใหม่ไปให้กับเด็กๆแล้วนะคะ ใบงานเล่มนี้ จะเป็นใบงานสำหรับ 2 สัปดาห์เหมือนเดิมนะคะ ปกใหม่มีสีสันสวยงามเลยนะคะ เริ่มจาก หน้าแรกนะคะ การบ้านสำหรับวันนี้จะมีการบ้านของ teacher นะ แล้วก็ส่วนการบ้านของครูเจนนะคะ ก็จะเป็นการบ้านภาษาไทยง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ วันนี้จะเป็นเส้นโค้งกบกระโดดนั่นเองนะคะ เขียนเป็นแบบเส้นโค้งๆแบบนี้ เด็กๆตั้งใจเขียนนะคะ ส่วนด้านล่างก็เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเรียนรู้ตัวอักษร วันนี้ก็จะมีทอธงถอถุง แล้วก็ทอทหารนะคะ เด็กๆระบายสีแล้วก็โยงเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะและการบ้านที่เด็กๆจะต้องส่งเป็นคลิปในวันนี้นะคะ เด็กๆดูข้าวที่คุณครูให้ไปแล้วนะคะ เด็กๆลองสังเกต แล้วบอกคุณครูหน่อยว่า ข้าวที่เด็กๆสังเกตแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เด็กๆสามารถนำออกจากถุงนะคะ มาเทใส่จานหรือว่าเทใส่ภาชนะที่มองเห็นได้ง่ายนะคะ เด็กๆลองจับ ลองดมนะคะ ลองสัมผัสดูได้เลยนะคะ แล้วบอกคุณครูมาหน่อยนะคะว่าข้าวที่เด็กๆได้รับไปเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเด็กๆบอกได้ว่าข้าวอันไหนมีชื่อว่าอะไรจะดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเด็กๆไม่ต้องกลัวผิดนะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะ เราจะได้รู้จักข้าวไปพร้อมๆกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะครูเจนก็จะมีการทดลองอะไรสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราเรียนรู้เรื่องชนิดของข้าวไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทานข้าวให้หมดจานด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ